สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เมืองเดชครับฟ้าแจ้งครับฟ้าแจ้งฟ้าเปิดแล้วครับมื้อนี้ครับบ่มีฟ้าบ่มีฝนครับผม พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมมาเลยครับมื้อแลงเนี่ยพบพ้อกันครับม่วนกันแน่นอนครับผมฟ้าเปิดฟ้าแจ้งแจ้งปางครับบ่มีฟ้าบ่มีฝนแท้มื้อแลงนี่ครับม่วนกัน ครับผมอู้เอ้าหอระฆังอยู่กลางสนามบัดเนี่ยครับผม บรรยากาศครับบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศโอ้สาดแคบจังหน่อยเนาะ
ซื้อวันหาวันที่สิบบาทอ่ะ
แต่
วัดตกสลาม
มีได้มีรางวัลมีหยังบ่หลายแน่
มีพัดลมมีหลายอย่าง
อ๋อบัตรละยี่สิบ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับคือจะโง่เนี่ยเนาะครับเนาะว่า
ครับ
พัดลมจักรยานมีเมื่อไหร่
โอ
ที่ที่มัน้ไปหอดใสครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จับจองได้นะครับจับจองได้ครับ
อ่าจับจองกันเลย สวัสดีครับโอ้อ่ะเออเดี๋ยวพ่อไปเอาลูกปาดรางวัลแหม่
อ่าจับจองที่แล้วก็อย่าลืมไปสอยเซ็กซี่เลยครับเด้อรถออกอีกแล้วนั่น
สาด ครับผมบ่เสียบ่เสียจะได้เขาปูทับ ครับ โอ้บรรยากาศเนี่ยปาโกปาโกอยู่นี่ตัวนี้
เสือกับคน
เนี่ยจะแก้ให้อยู่ใส่ว้ายอยู่นี่โอ้เหลืออีกชั้นหนึ่งไก่โพดอยู่ไก่อยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ชั้นหนึ่งที่ละไอ้แคทวอล์กอยู่ล้อๆไอ้ล้อหน้านี่แหละครับไอ้แต่ว่าทั้งข้างนี่ได้อยู่ดิทั้งข้างได้อยู่ครับผมบรรยากาศเขาเจ้าเอ้าคือดีแท้ไปเหยียบเด้ออ๋อรถรถอาจจะเหยียบอยู่แล้วครับรถเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกเลยบ่ครับพี่พี่อุ้ยอยู่ไอ้ร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี่เบิดคืนฝนแต่แต่เลือตนเจ้าภาพเขาเจ้าโอ้ยบ่ได้เล่นซื่อๆ ใส่หม่องอยู่นี่บ่เงาไม้นี่บ่
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ปาดมาได้ดีแท้เอา ผู้ใดวะ เฮ้อ หม่องอยู่ผู้ใดนี่
เออนี่พี่น้องมันถาม
ปาดคือเฮ็ดได้ดีแท้
นี่พี่น้องมันถามว่าพระสององค์เอาใส่สิบสี่อยู่ของเพิ่นว่าบอกเลยครับบอบอบอครับ
บ่มีย้านหยังเลยตัวนี้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ยังเห็นพระ
สุดยอดเลย
อ่า
ตอนนี้เวทีกำลังขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล
ที่ท่านหลังเพิ่นว่าพระเอามาใส่สิบสี่อยู่บ้อกเพิ่นว่าครับบ่แม่น
วครับไม่นานครับไม่เกินประมาณ
ครับพระอยู่กันมีนะ
สองชั่วโมงเสร็จ
พี่น้องเห็นพระอยู่ที่เพราะว่าพระไม่ใส่สิบสี่
ครับ
ถ้าพี่น้องได้สิอุ้มเมื่อใดบ่ได้พับทางมันไงเนาะครับได้จ้ะ
พี่น้องกำลังหลั่งมาปูสาดครับ
เอารางวัล ครับ เอาน้ำหมูน้ำลายเนาะ
พี่น้องกำลังหลั่งไหลมาปูสาด
ผู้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 อ่าเดี๋ยวนะพบกับอีกพบกับเขือครับ
โอ้
เอ้ย
เอาแม่ค้า
อ่า
แม่ค้าคือบ่หลายฮึ
โอ้ยแม่ค้าเอ้ยแม่ค้าครับอย่าบอกเลยเด้อผมหิวของจ่อยๆเลยเดี๋ยวนี้มัน
แม่นบ่ อุ้ยปกติงานทางอื่นเขาเจ้าเต็มแล้วเด้ซ้ำเนี่ย
มันหอม ปีกปลาหมึกมันเป็นยังแบบผมบ่ค่อยเคยกินข้าวปานไหนมันหอมปลาหมึกว่าหิวข้าวจ่อยๆครับอ่าไปนั่งเด้ออย่าให้มันหอมมาตั้งทีหลาย
สาดเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ
หอมปลาหมึกครับเข้าห้องจอกจอกหิวข้าวทันทีเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามักกินปลาหมึกกับข้าวนี่ตัวมันผม แต่พอจะเมียไปโอ้ยก็จะกินข้าวก็ปีกปลาหมึกเลยครับว่า
บรรยากาศพี่น้องบ่มีฝนครับมื้อแลงนี่โอ้ย สวรรค์มื้อคืนนี่เขาเจ้าว่าฮ้อนฮ้อนอยู่พี่พะนะ
เอามาแล้วนะ
มื้อนี้บ่มีฝนเด้ ม่วนแท้ครับ
ครับอ่า คุณพ่อคุณแม่ครับพี่น้องโอ้ย
เออ บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมาก แซ่บอยู่ ครับสถานที่ค่อนข้างจะ มองมองเบิ่ง แคบอยู่แต่ว่าหาก มันบ่มันแคบครับมันติดไอ้นี่หอระฆังแต่ว่า ก็คนก็ขยายออกมาสามารถขยายออกมาได้หลายอยู่
ขยับเรื่อยๆ แต่บอกเรื่องครับ ที่ต้องครับก็ใช้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเรือที่จะเปลี่ยนตลอด เดินทางมา มาเรียนรู้ว่า พี่น้องครับ ครับ
อีสานกู
พี่น้องเป็นว่าล่ำมันก็ มันก็สิแคบเข้าไป ออกอีกแล้วรางวัลใหญ่ครับ รถดีครับรถดีเนาะเห็นเห็นแต่ผูกกลมน้ำเหนียวรถดีกับผมสุรสนะประมาณเนาะน่าจะเที่ยวโอ้
อ่า
หมอครับโอ้ได้หมอแขนขวาบอกพอดี
ครับ ถึงเลย
ตายตายตายเออ
ครับ
จับฉลากครับขึ้นที่
บรรยากาศ
ได้หมอครับหมอแขนขวาพร้อมก็เป็นหอยใช่กันเอ้ยดีหลายเดี๋ยวครับ ใส่ของมาวัดครับครับ
แจกน้ำ อันนี้เป็นโรงทานน้ำแจกน้ำ
แต่กับเขากับหนาเนาะครับมาทำบุญอยู่วัดอยู่ว่า ครับไปจับมือทั้งคนเลยครับผมกับผู้ว่างามงามครับอ่า
อ๋อ บรรยากาศดีมากครับ
โอ้คูถังครับได้คูถัง อ่าคูถังสมัยเก่าครับโอ้เห็นได้นี่เนาะ โอ้คูถังเยอะครับ ออกไปเป็นนั้นก็เป็นแบบหนาเป็นขาวกับเลยเพราะเป็นดีที่แบบนี้ครับ คูถังเลยอนุรักษ์ไว้หาเป็นงานเลยครับ
อ๋อเพิ่นให้แม่ค้าอยู่ข้างนอกเลย
ไม่เองก็ไม่ที่ครับมันคือหาเองแค่นี้ ครับหาคืองานทำได้ไม่ดีครับ
แม่ค้ามาขายอยู่ข้างนอกบ่ได้แท้
หอนเวีย
ครับ บรรยากาศครับ
อะไรจ้า
อันนี้เนื้ออย่างครับนี่
ปิ้งหมูกับปิ้งไก่ค่ะกับปิ้งปลาค่ะ
อ๋อ ครับ อืมนี่ครับบรรยากาศสถานที่ กว้างอยู่ครับแต่ว่าก็ถ้าบ่มีหอระฆังนี่ก็สิงามกว่านี้
ต่อต่อหมู่คุณไป
คุณทุกอย่างหาที่ทั้งสองทางนะครับ
ว่ารถเพิ่นสิเข้ามาเด้อ
ได้แก่
ครับผมบรรยากาศ
รางวัลใหญ่อ๋ออีกแล้วคือถังครับคุณ
บรรยากาศดีดีครับ
และแต่กระมัง คือถังเองครับ
ไอ้ลูกเขาได้แห้งบ่ได้เลยบักลาบ่ได้เลยแม่นครับเขาเรียนที่มาแล้วไปคุณเด้อลูกเด้อ
เอาไว้เป็นการข้อเงิน อนุรักษ์ไว้ครับไปดูไปล้างเดินครับคุณถังเล็กเนาะ
บรรยากาศดีมากครับอ่ะ
สำหรับพี่น้องครับที่มีลูกอมนะอมลูกอมเด้อครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official นะครับผมขอบคุณมากนะคร
เดี๋ยวสอบเป็นห่วงเป็นใยจากผู้ใหญ่บ้านครับ ก่อนนอนแกงฟันนั่งบ่เป็นไปถอดนัอนครับมันจะเป็นเกี่ยว
บ